สวัสดีครับ ผมเอสจากเอสจังนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนสุขภาพบึงทุ่งสร้างขอนแก่นนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเดินดูงานดอกไม้นานาพันธุ์ของจังหวัดขอนแก่นนะครับ แต่ตอนนี้ผมขอบอกก่อนเลยนี่คือรายการใหม่ของช่องเรานะครับ เป็นรายการที่ชื่อว่าอ้วนไปไหน ก็คือเนี่ยดูจากสภาพผม ผมอ้วนใช่ปะล่ะ ทีเนี้ยเวลาผมจะไปไหนไปไหน ก็จะมีแต่คนถามว่าอ้วนไปไหน ผมก็เลยเอามาตั้งชื่อรายการแล้วกัน อ่ะแล้วทีนี้มาดูกันนะครับว่าวันนี้อ้วนไปไหนของเราเนี่ยจะพาทุกคนไปเจออะไรกันบ้าง ก่อนอื่น เดี๋ยวผมจะต้องไปนัดพบกับอีกคนนึงนะครับ ที่ผมนัดมาในวันนี้ไปเดี๋ยวเราไปเจอกับเขาก่อนนะครับ ดูดูโฉมหน้าไอ้คนที่ตอนแรกนัดเอาไว้แล้วก็มีคนป่วยแล้วไปดูแลเขาแล้วก็เกือบจะไม่ได้มาแล้วป้าวันนี้
มา มาตอนแรกว่าจะมากับ กับเพื่อนนั่นแหละ
สาบานว่าเพื่อน
เออ เพื่อนชั่วคราวไง
เพื่อนชั่วคราวว่าซ่าน
แล้วเวลาก็เป็นแฟนไง
มันมีงานอะไรตรงไหนบ้างอะ
พี่ก็ไม่รู้พี่ก็เพิ่งเคยมา
เพิ่งเคยมา
เคยเคยมาถ่ายแต่มาถ่ายแค่ด้านหน้าไงด้านในยังไม่เคยเข้าไป
จะช่วยผมได้จริงๆป่ะพี่ลอย
ไปไหนต่อ
อันนี้มันคือรังนกใช่ไหม
ซุ้มนกยูงรังนกอะไรเหรอ
ซุ้ม ซุ้มรังนกกับนกยูงก็เหมือนเหมือนกันแหละ
ไม่เหมือน
เนี่ยอ่ะถ่ายตัวเองบ้าง ทั้ง vlog มีแต่ ทั้ง vlog มีแต่พี่อ่ะ footage ที่ผมถ่ายมาทั้งหมดพี่รู้ป่ะพี่ทำให้ vlog ผมมันกลายเป็น vlog ของพี่ไปแล้วอ่ะ
อ๋อแขกรับเชิญไง
แขกรับเชิญที่มีบทกว่าไอ้เจ้าของช่องเนี่ยนะ
เอาช่องฮารุคิกิครับเข้าไปดูได้ช่องฮารุคิกิ
ไอ้คนแบบนี้อ่ะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างดีกว่า เพราะว่า
ได้ได้เดี๋ยวจะไปลบทิ้ง
<laughs> คิดว่าน้ำมนต์มันคงไม่เอาลงหรอก
ทิ้งไว้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไปไล่ลบเมนพี่ออก
ไม่นะ ก็สวยอยู่นะ
ใช่ตรงนี้สวย สวยกว่าทุกปีด้วย
ไม่ไม่ได้หมายถึงดอกไม้หมายถึงคน
เอา ผมตัดฉากนี้ออกแน่ ผมจะฟ้องพี่ผู้ ผมจะฟ้องแฟนพี่ แสงแข็งมาก แดดแรงมากปัจจุบัน
สุด
แดดมันแรงได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ๆนี่พี่รู้แล้วพี่จะถ่ายกับอะไรบ้าง ดอกทานตะวันพี่ชอบดอกทานตะวันที่สุดเลย
พี่ชอบดอกทานตะวันเนี่ยนะแต่นะแต่หน้าแบบพี่มันเป็นคนที่ไม่น่าจะชอบอะไรแบบนี้ได้เลยนะ
เนาะพี่ชอบดอกทานตะวันสุด ดอกอื่นพี่ไม่ค่อยชอบอะดอกพวกนี้พี่ว่า
อ่ะถ่ายให้ถ่ายให้ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องขอบอกลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่สนใจที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่นะครับงานมหัศจรรย์พันไม้นานาพันธุ์จังหวัดขอนแก่นนะครับสามารถมาได้ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดธันวาจนถึงวันที่สามมกราคมนะครับที่บริเวณสวนสุขภาพบึงทุ่งสร้างขอนแก่นแล้วพี่ลอยทำอะไรเนี่ย
ใบมือไง
ใบมือ
<laughs>
ได้เหรอ
เออจบจบ
อะละไปจบก็จบ